เมนูนี้นะครับก็แปลงจากปูผัดพริกไทยดำแบบทั่วไปที่เราคุ้นเคยนะครับมาให้เป็นอาหารจานพาสต้าแสนอร่อยรับประทานง่ายๆครับผมแล้วก็มีวิธีการทำที่ไม่ยากเมนูนี้เฟตตูชินีปูซอสพริกไทยดำครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากตัวซอสกันก่อนเลยนะครับ ใช้เวลาในการเคี่ยวไม่นานครับเราใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องเยอะ น้ำมันยังไม่ต้องร้อนก็ไม่เป็นไรนะครับใส่หอมใหญ่ลงไปได้เลยครับ ผัดหอมใหญ่ให้พอนุ่มก่อนครับ ขั้นตอนของการผัดหอมใหญ่นี่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเรายังไม่ผัดจนเขาสุกดีแล้วก็นุ่มนะครับตัวซอสของเราเนี่ยจะไม่หวานครับอันนี้ใสขึ้นเยอะทีเดียวและสีก็ออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เราถึงค่อยใส่กระเทียมลงไปครับ ผัดต่อเล็กน้อยนะครับเพื่อให้กระเทียมหอมครับ หลังจากนั้นเราเริ่มปรุงรสเลยนะครับซอสมะเขือเทศครับผม โชยุครับ2ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายซอสปรุงรสนิดหน่อยครับ วูสเตอร์เชียร์ซอสนะครับ เหล้าจีน คนนิดหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับผมปรับพริกไทยดำให้เป็นเม็ดใหญ่ๆนิดหนึ่งนะฮะ บดลงไปสดๆนะครับประมาณ2ช้อนชาครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ ใส่น้ำสต๊อกตามลงไปครับ เพื่อที่เราจะได้มีเวลาในการเคี่ยวซอสนะครับ การเคี่ยวก็จะเป็นการที่ทำให้ส่วนประกอบของเครื่องปรุงรสทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีนะครับตั้งน้ำไว้สำหรับต้มเส้นพาสต้าใส่เกลือลงไปครับผม สำหรับตัวเส้นพาสต้าที่วันนี้เราใช้นะฮะ เราใช้เฟตตูชินีแฟลตนะครับซึ่ง เส้นเฟตตูชินีทั่วไปเราก็จะสังเกตว่าจะมีลักษณะคล้ายกับเส้นสปาเกตตี้นะครับแต่สำหรับเส้นเฟตตูชินีแฟลตตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราดูที่ตัวเส้นใกล้ๆนะครับ เขาจะมีรอยริ้วเส้นเล็กๆนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเส้นตัวนี้ครับน้ำของเราก็เดือดแล้วครับใช้เวลานะฮะเพื่อให้ได้เส้นระดับที่เรียกว่า al dente เป็นเวลา7นาทีครับเส้นพาสต้าที่ผมใช้นะครับเวลาที่เราจะซื้อเนี่ยครับคุณผู้ชมต้องหัดที่จะลองดูนะครับเราต้องเลือกเส้นที่มีสีออกเหลืองทองสีไม่ได้เป็นเหลืองค้ำๆนะฮะเพราะว่าปกติแล้วเส้นพาสต้าเนี่ยเขาก็จะทำจากแป้งสาลีดูลัมแล้วก็มีส่วนประกอบของน้ำนะครับเมื่อเขารีดเส้นเสร็จเขาก็ต้องมีขั้นตอนของการตากเส้นให้แห้งในการตากเส้นให้แห้งเนี่ยครับถ้าเกิดเราใช้อุณหภูมิสูงมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เส้นของเราเนี่ยมีความเปราะในขณะเดียวกันสีก็จะค้ำนะครับเวลาที่ลวกออกมาแล้วไม่สวยแต่เมื่อใช้อุณหภูมิที่ต่ำนะครับเราอาจจะต้องใช้เวลาตากเส้นให้แห้งซึ่ง ใช้ระยะเวลานานนะครับแต่สีที่ได้เนี่ยจะสวยกว่าเยอะทีเดียวครับในระหว่างที่เราต้มเส้นเราเคี่ยวซอสไปด้วยนะครับคนเป็นระยะครับผมจะใส่ผักกาดแก้วรองจานนะฮะ ผักกาดแก้วก็จะเพิ่ม เนื้อสัมผัสให้กับเมนูของเรานะครับแล้วก็ตัวซอสเนี่ยรสค่อนข้างจัดเมื่อมีผักกาดแก้วก็จะโทนลงมานะครับเส้นใช้ได้แล้วนะครับ เคล้าให้เข้ากันดีกับซอสครับ ใส่เนื้อปูลงไปครับ คนเล็กน้อยนะครับเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ โรยด้านบนด้วยต้นหอมญี่ปุ่นเล็กน้อยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติคุ้นเคยในรูปแบบจานพาสต้านะครับและนี่คือเฟตตูชินีปูซอสพริกไทยดำครับ ไม่ว่าจะรสชาติไหนนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับแค่กดปุ่มนี้ครับ Subscribe เลยครับ